ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ท่าน วัฒนาพุทธิชาตินะคะ ดิฉันนางสุพินศรีเลิศนะคะ ผู้แทน
หลายประเทศนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่า จะมีความรุนแรงและยาวนาน นอกจากจะส่งผลงานก็ได้กำหนดมาตรการเพื่อควบคุมกำกับดูแล สกัดการแพร่ระบาด เช่น ปิดสถานมาตรการต่างๆ เพื่อรองรับ แรงงานที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงแคมป์คนงาน การประกอบอาหารเพื่อสุขภาพ การทำขนม การถนอมอาหารและการตัดผมชาย
ฟื้นได้ แต่ว่าคนที่อยู่ญาติมิตรนะครับ และคนที่เกี่ยวข้องจะต้องฟื้นให้ได้ นะครับ แล้วก็
ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษสองสาม
ใช้พาสลีย์แต่ตอนนี้ใช้ผักชีลาวและผักกระแยงมาแต่งกลิ่นและสร้างกลิ่นในการที่ที่ sear sear ปลาใช้ปลานิลเนี่ยแต่เดิมเนี่ยใช้แซลมอนใช้แซลมอนจะมีเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวาน
เอายกทีมเลย
นะ
ทีมเลยยก
เค็มเผ็ดเปรี้ยวหวานที่อะไรนี่กระโดดมาเรียกว่ารสกลมกลมคือรสกลมกล่อม
เลยค่ะ
หนึ่งสองสามโรบัสต้าศรีสะเกษเฮ่เด้อโรบัสต้าศรีสะเกษ
อันนี้เป็นต้นกาแฟศรีสะเกษกับต้นทุเรียนก็ศรีสะเกษนะคะ มอบให้กับ